สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องปองปาย FC เสี่ยบอยสุขุสุคนนะครับเนาะอ่ะวันนี้คนดังมาแล้วครับโอ้คนดังมาแล้วครับ นี่ครับคนดังมาแล้วครับโอ้โหคนดังบ้านหนองแวงนะครับเนาะเสี่ยอ๊อดร้านเหรียญทองโฮมพลัสนะครับเนาะเพิ่นกับเป็นหมู่เดียวกันกับเสี่ยบอยแล้วครับเนาะอ่ะเป็นยังไงโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับคนดังเนาะอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีเป็นยังไงมาจังไงโอ้กินข้าวน้ำซ้ำปลาละบ่หรือยังไงเอาน้ำมาต้อนเพิ่นเลยแม่
มา
เอาเป็นยังไงมาจังไงครับผมได้ยินข่าวว่าโอ
มาหาเสี่ยบอยครับมาหาเสี่ยบอย
้บ่ โอ้เอาไปเอาน้ำมาต้อนเพิ่นเลยแม่โอ้เป็นยังไงมาจังไงคนดังเนาะ
เออ มาหาเสี่ยบอย โอ
นะค้รับเพิ่นมาแล้วครับเป็นยังไงมาจังไงนะครับเอาเชิญนั่งครับนั่ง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 
ย ทำซะเราแบบ ไม่กล้ามา
นั่งโอ
ทำซะเราไม่กล้ามาหาเลยวะ
้ เป็นยังไงมาจังไง
ข้างหน้าครับข้างหน้า
หันหน้ามานี่ครับหันหน้ามานี่
โอ้พี่จะไล่สดเปล่า
เอาเป็นยังไงมาจังไงนะครับเนาะ
บอครับที่สัมภาษณ์ครับ
โอ้โห
นี่นะครับเป็นยังไงมาจังไงเดี๋ยวนี้
สัมภาษ ณ์อะไร
เอา ก็อยากถามนี่แหละเนาะเป็นยังไงมาจังไง มานี่มาอย่างครับมาเล่นน้ำเสี่ยบอยนี่บอก
คิดฮอดว่าเสี่ยบอย
โอ้ นางเป็นยังไงมาจังไงเดี๋ยวนี้โอ้เจ้าบ่เป็นคนธรรมดาเลยเด้อเดี๋ยวนี้เจ้ากลายเป็นคนดังเลยเด้อเดี๋ยวนี้นะ
ทำไม ดังในทางที่ดีหรือทางที่ไม่ดี
ดังในทางดีๆแล้วเนาะ
ในพี่มานา
นั่นนะ
ดังในทางที่ดีหรือไม่ดีนะครับ
อ๋อนะครับ
ดังแบบไรดังแมปหรือดังโด่งดังเปื่อยยกมือ
โอ
อ่ะทุกคน้ครับวันนี้มาเจอคนดังนะ
นี่นะ ดัง
วันนี้มาเจอคน
ครับผม
ดังดังเป็น
ดังครับ
โดยบังเอิญนะครับขออนุญาตถ่ายเนาะ
ซิว โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ ขออนุญาตผมยังพี่
โอ้
สัมภาษณ์คนดังหน่อยวันนี้
เอา
ขออนุญาตผมยัง ว่าเมื่อกี้น้ำดูมากันนั่น
เอานี่ดิเอาต้นเพิ่นนี่แพงเด้นี่หมากอันนี้หมากข่อยมาเมื่อวานนี่เด้อนี่
โอ้ยเขาไปกินเรื่อยอยู่
บ่โอ
เห็นอยู่น้กไปเมื่อวานเห็นบ่
แมน ไปเมื่อวานนี่ล่ะ นั่นดิ
จะเข้าไปทุ่งนาครับจะไปทุ่งนา
บ่ไปที่หยังทุ่งนานี่ไปแจ้งข่าวดีบ่หรือเป็นจังได
ไปแจ้งข่าวดีลุงพลนะครับกับป้าแตน
บ่
นะ
อ่ะเดี๋ยวเอาเป็นการเนาะ เมื่อวานเนี่ยครับผมเห็น เสี่ยอ๊อดไปที่งานนะครับก็เห็นคร่าวๆว่ามีข่าวดี แต่ว่าผมก็ไม่ได้ฟังหรอกแล้วก็ วันนี้จะถามเสี่ยอ๊อดว่าหลังจากไปทุ่งนาแล้วได้ไปคุยกับลุงพลเรื่องอะไรครับ
คุยเรื่องFC ซื้อวัสดุไปช่วย อะไรนะ ดูแลนะองค์ปู่ปาริจิตพี่
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ไปช่วยสร้างห้องน้ำนะครับ
ครับ
ให้ FC แล้วก็พี่ๆยูทูบเบอร์นะครับเพราะว่าอยู่กันหลายคน ห้องน้ำมีกี่ห้องพี่มานาอยู่นั่น
ตอนปัจจุบันนี้มีห้องเดียว
มีห้องเดียว
เห็นไหมมีห้องเดียว
ไม่เพียงพอ
ครับผมบอกแล้วว่า
จริง
ห้องเดียวมันไม่พอหรอกคนเป็นร้อย นะอย่างพี่มานาเนี่ยไปฉี่ที่ไหน
มาขี่ที่
มาฉีดที่ร้านผมนี่แหละ
ไม่หรอกผมว่าสวนมันเขาเนี่ย
ส่วนมันก็มีบ้าง
นะผมว่ามันก็ดูไม่ดีนะพี่เนาะดูไม่งามตา
เพราะว่านั่นแหละ
ทำห้องน้ำแบบดีแล้ว
อันที่ว่าสิไปมื้อนี่ก็คือสิไปคุยเรื่องห้องน้ำนี่บ่
ใช่ไปคุยเรื่องห้องน้ำครับ
โอ
ก็ห้ลังจากที่พูดคุยอันนี้เป็นไอเดียของใครครับที่เป็น ริเริ่มอยากจะทำตรงนี้นะครับ
ไอเดียผมพี่
ฮะจริงเหรอ
ฮะ
ไอเดียผมเอง
โอ
ไอเดียข้องเจ้าเลยว่าเสี่ยอ๊อดโอ้เจ้าสั่ง
ใช่ ผมก็เป็นช่องทางเนาะมันก็เป็นช่องทางหนึ่ง คือเราก็เป็นพ่อค้าเนาะ หาง่ายเหมือนผมขายของออนไลน์อ่ะตอนนี้ ผมก็ขายของอ่ะ ก็มีจุดประสงค์เดียวกันนะเป้าหมายเดียวกันนะอันนี้สร้างห้องน้ำ FC ทุกท่านครับเขาก็ซื้อวัสดุไงเขาไม่ได้บริจาคเงินเขาไม่ได้เข้าใจไหม ไม่ได้ให้เงินฟรีๆนะฮะ
อ๋อ
ก็คือมาช่วยร่วมกันสร้างนะครับ
ร่วมกันสร้างห้องน้ำ
ใช่ร่วมด้วยช่วยกัน ถ้าเป็นบ้านเราเขาเอิ้นยังก็สมทบทุน
สมทบทุน
แม่น
บ่แม่นเฮาเปิดรับบริจาค
ใช่เราไม่ได้รับบริจาค
เราไม่ได้รับบริจาคเราคือ
ให้ FC มาช่วยซื้อคนละ100คนละ50ตามกำลัง
ใช่ตามกำลังเขา
แล้วทีนี้เราก็สะสมเป็นก้อนใหญ่ๆ
ใช่
แล้วทีนี้ เราก็ไปถาม ทางลุงว่าต้องการอะไรแบบไหน
ใช่ครับ
เราก็จัดไปตามที่
วันนี้เนี่ยผมจะไปคุยเรื่องห้องน้ำว่าแกน่ะจะทำห้องน้ำกี่ห้องนะผมน่ะไม่รู้ว่าที่เห็นน่ะคร่าวๆน่าจะทำห้องเดียว ผมเลยคุยกับพี่ FC นะครับ พี่น้องว่า ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันเยอะๆเนี่ยมันน่าจะได้หลายห้องใครมันเห็นสันคอที่ล่ะ โอ้ เนาะมันน่าจะได้สัก4ห้องผมจริงๆผมจะให้ทำ4ห้อง
โอ้
ถ้า4ห้องมันจะพอดีพี่ก็คือผู้ชาย2นะผู้หญิง2นะก็ส่วนมากผู้หญิงนี่ ก็ทำร้านส่วนตัวนานใช่ไหม นะครับแล้วก็ ด้านหลังของผู้ชายเนี่ยผมว่าจะแนะนำแกทำโถฉี่นะโถฉี่ทั้ง2อันนะพี่แล้วไม้ฝาเชล่าล้อมไว้หรือไม่สังกะสีก็ได้ เพื่อกันสายตามองเห็นเนาะ
ที่ไปคุยเมื่อวานนี้ก็คือลุงพล
ใช่ใช่ไปคุยแนวทางใช่ครับไปดูแนวทางว่าผมทำอย่างเงี้ยได้ไหม
ทำอย่างนี้ได้ไหม
ใช่
จะไลฟ์สดแล้วก็ขอแบบว่าให้ประสานเป็นคนกลาง
ใช่เป็นคนกลาง
เพราะบ้านผมก็ขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
ใช่ผมขายวัสดุอยู่แล้ว
แล้วก็
คือมันก็มีคน อยากซื้อวัสดุอ่ะแต่เขาไม่รู้ว่าเขาจะซื้อยังไงไงเพราะว่าในเมื่อลุงพลแกไม่รับบริจาค พี่เข้าใจเนาะใช่ พอมันมีอย่างเงี้ยผมเป็นคนขายเนาะคือราคาขายของก็ขายราคาจริงไงไม่ใช่ราคาบวกเปอร์เซ็นต์บวกอะไรไม่มีค่าในหน้าไม่มีเงินเหลือนะครับเงินจะหมดไปทุกบาททุกสตางค์นะไปกับวัสดุอย่างเดียว นะไม่มีอย่างอื่นเจือปนนะ จะเป็นค่าวัสดุก่อสร้างอย่างเดียวล้วนๆเพราะผมจะทำชี้แจงมาด้วยผมไม่ได้ว่าทำ นึกอยากทำอะไรก็ทำเล่นๆก็คือมีรายรับรายจ่ายมีสมุดบัญชีมีรายการซื้อนะครับว่าซื้อเท่าไหร่เงินคงเหลือเท่าไหร่แล้วผมก็จะไลฟ์สดให้
จะแจ้งยอดให้
ใช่แจ้งร่วมสมทบทุนนะครับ
ในการซื้อ
ในการซื้อวัสดุก่อสร้างนะครับไปทำห้องน้ำที่ทุ่งนาลุงพลและร่วม บูรณะองค์ปู่ปริจิตรด้วยกันนะครับผมไม่ได้บริจาคนะ เป็น
สมทบทุน
นะครับ นะครับผม ในการซื้อวัสดุนะอันนี้อย่าเข้าใจผิดนะ
อย่าเข้าใจผิดเพราะว่าเราไม่ได้รับบริจาคเราใช้คำว่าในนามผู้สมทบทุน
เกี่ยวกับลุงพลนะครับเป็นที่ผมเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนขายวัสดุให้เขา
บ้านเราขายอุปกรณ์
ใช่เราขายอยู่แล้วลูกค้าก็ซื้อของปกติไง
แต่ว่าเรา
แค่ไปส่งตรงนั้นใช่ใช่ครับผม
เป็นอะไรก็แต่ที่ลุงพลต้องการ
ใช่แต่เป็น
สังกะสี
ใช่ของวัสดุอย่างเดียวใช่ครับหินปูนทรายนะครับ
เด็กอะไรต่างๆที่เรามี
หลังคาแล้วก็ว่ากันไปใช่ใช่อุปกรณ์ในการก่อสร้างนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับเงินสดจะไม่ได้จับนะครับแกจะไม่ได้เห็นเงินกับผมสักบาทนะครับแกจะเห็นแต่ตัวเลขกับผมนะผมแค่จะแจ้งยอดว่ามันเหลือเท่านี้เท่านี้นะครับคือต้องแจ้งเขานะครับ ให้รู้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราจะทำมั่วๆโดยพลการใช่ไหมพี่
ครับ
เราก็ต้องแจ้งกันผมก็ต้องแจ้ง FC ด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าได้มาแล้วก็อุ้ยอุ๊บอิบอุ๊บอิบไม่บอกนู่นนี่นั่นแต่มันก็มี FC บางท่านนะ เขาก็ไม่ประสงค์ที่จะออกนามบางท่านก็ประสงค์ออกนามผมก็จะเขียนนะครับเขียนใส่ของผมแล้วก็จะพูดในไลฟ์สดของผมเอง
อ่า
ครับ
นะครับนะ จะเขียนแล้วก็จะแจ้งรายการไว้วันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ใครซื้อเท่าไหร่นะครับ จะประมาณนี้ ยังไง
อ่ะอยากจะถามอีกนิดนึง หลังจากที่ไปปรึกษากับลุงแล้วลุงก็โอเคอนุมัติเนาะให้ทำได้แล้วก็หลังจากทำแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
การตอบรับนะฮะจากพี่น้องที่เป็นแฟนคลับ FC เนี่ย เยอะไหมครับ
โอ้เยี่ยมเลยพี่
ฮะเนอะ
เยี่ยมเลยใช่
มีผู้เข้ามาร่วมสมทบทุนเยอะ
ก็มีพอประมาณครับแต่ว่า
อืม
มันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วก็เห็นต่างเนาะ
ก็ต้องช่วยกัน
ก็เห็นต่างมันก็ธรรมดาเป็นเรื่องธรรมชาติก็เห็นต่างก็ปล่อยเขานะครับคิดดีทำดีเราทำอยู่ในจุดของเรานะเพราะว่าเรา
อืม
บางคนเขาไม่รู้จักเรานะครับเขาก็พูดไปเรื่อยเปื่อยนะแต่ถ้าใครมาสัมผัสจริงๆนะ
อืม
ก็จะรู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ให้ทำก่อนแล้วค่อยมาพูดว่า ผลที่เกิดมันคืออะไรดีกว่าเพราะตอนนี้ยังไม่เห็นผลไงก็แค่พูดเนาะยังไม่เป็นรูปธรรมเนาะมันเขาเรียกว่าอะไรมีแต่นามธรรมเนาะ
ครับ อืม ครับ
ยังไม่เป็นรูปร่าง
อืม
เดี๋ยววันนี้ผมจะเข้าไปคุยพี่
ไปวันนี้จะเข้าไปคุย
ใช่จะเข้าไปคุยเรื่องนี่แหละแกทำห้องน้ำนี่แหละจะเอายังไงใช่ใช่ใช่ผมก็มีงบอยู่ในใจอยู่ตอนนี้
อ๋อวันนี้จะเข้าไปคุยในห้องน้ำ อ๋อ
ครับผม นะ
ที่ตั้งเป้าคือสี่ห้องวันนี้ที่จะเข้าไปคุยกับลุง
ใช่ใช่ที่ผมตั้งเป้าไว้4 ห้องนะ
จะทำห้องน้ำสี่ห้อง
อืม
ใช่ 4 ห้องนะครับเผื่อเสี่ยบอยไปปวดขี้จะได้ขี้สบายหน่อย
โอ้
<laughs> ไม่ใช่ไปยืน
เออ
อ่ะ
อ่า
บิดตูดนะฮะ
เออเสี่ยบอยก็ไปเยอะครับทุ่งนาก็ไปเออวันนี้นะวันนี้อยากไปกับเสี่ยอ๊อดด้วยได้ไหม
ใช่ไหม <laughs>
ก็ถือว่าเป็นโครงการเป็นไอเดียที่ดีมากเพราะว่าเราขายอุปกรณ์ก่อสร้างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ นะยอดเงินทุกบาททุกสตางค์ถ้าอยากทราบรายละเอียดเราแจง
แจ้งได้ครับแจ้งได้ถามผมเลย
ได้เลยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่การบริจาคแต่มันเป็นการสมทบทุน
ใช่ ผมทบทวนนะครับ
นะ
สมทบทุน
ร่วมด้วยช่วยกัน
ในการ
รวมด้วย
นะ
ช่วยกัน
ช่วยกัน
ใช่
ในการ
อ๋อ
บูรณาการต่างๆในพื้นที่
ใช่พี่
ลานพญานาคทุ่งนาลุงพลเนาะที่จะเปิดเป็นลานม้าตรงนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีและเป็นสิ่งที่ดี
ครับ ทำเถอะสร้างความเจริญให้บ้านเรา อย่าไปคิดมากคิดเยอะ
อืม
อืม
ครับ
คนที่ได้ผลประโยชน์นะ ตรงเนี้ยเต็มๆเลยคือชาวบ้านนะครับ
อืม
อืม
เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนาะ
ครับ
เห็นไหมครับชะโนดดูตัวอย่างก็ได้พี่จากหมู่บ้านเล็กๆตอนนี้โอ้โห
อืม เออ
10 ล้านพี่ยังซื้อที่เขาไม่ได้เลย จริง
โอ
ผมพูดเรื่องจริง
้ มันที่แพงใช่ไหม
ใช่ที่มันแพงมันเจริญไง
อืม
คือคนใครๆก็อยากไปใครๆก็อยากมา
ครับผม
ตรงเนี้ยผมก็ดูแล้วคงไม่ต่างกันนะครับ
น่าจะเหมือนกัน
นะ มันเหมือนกันนะครับ ไม่มากก็น้อยภายในอนาคตอันใกล้นี้นะ
อืม
อ่ะ
อ่าโอ
น่าจะ
สุดท้ายนี้นะครับอยากให้เสี่ยอ๊อด
เค
พูดอะไรก็ได้บางอย่างเกี่ยวกับโครงการนี้ครับ
อ่า
โครงการนี้ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับจะมากจะน้อยนะครับ เราก็ทำร่วมกันนะ
อืม
ทำและสบายใจก็พอถ้าทำแล้วไม่สบายใจก็ไม่ต้องทำแค่นั้นเองปล่อยผ่านนะครับผม
อืม
ถ้าคิดว่าอยากทำก็มาร่วมกันนะครับก็อย่างน้อยๆสมมติว่าวันหนึ่งถ้าได้มามีโอกาสมาที่นี่เนาะ
อืม อืม
อืม
ไปนั่งในห้องน้ำอุ้ย ประตูบานเนี้ย ฉันนะเป็นคนซื้อมา
อ่า
โถชักโครกเนี่ยนะที่ฉันนั่งเนี่ย ฉันนะเป็นคนซื้อมา
ฉันนะเป็นคนซื้อมาอ๋อมันภูมิใจเนาะภูมิใจเนาะเป็นคนภูมิใจในตัวเอง
มันก็จะมีความภูมิใจภูมิใจในตัวเองนะ มีความรู้สึกเอ้ยฉันก็มีส่วนเป็นส่วนหนึ่งในการที่สร้างตรงนี้ขึ้นมานะครับผม
เออ
แล้วมาจะมาแบบด้วยใจจิตแบบใจเบิกบานนะพี่ไม่ได้แบบมางุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะ
เออ
มาแบบกึ่งเลย
อ่า
ฉันนะฉันนะ
ฉันนะฉันนะอ่า
ฉันนะใช่นะครับ นะอันนี้มุมมองผมเป็นแบบนี้นะผมคิดว่ามาแล้วจะสุขใจมากกว่านะครับผม
อ๋อ
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
โอเคครับผม
ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องผมว่าจะเปลี่ยนช่อง <laughs> ชื่อเป็นเสี่ยอ๊อดหินลงพัฒแต่ว่ามันแก้ไขไม่ได้ก็จะเป็นเสี่ยอ๊อดแฟมิลี่อยู่นะครับผม
เสี่ยอ๊อดแฟมิลี่แหละเหมือนกับช่องเสี่ยบอยหมูสดนั่นแหละ
ฝากกดไลค์ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นะครับผมก็ได้สัมภาษณ์ ช่องเสี่ยอ๊อดแฟมิลี่นะครับเจาะลึกเจาะใจนะครับเนาะสุดท้ายนี่กะขอความสุขสวัสดีจบเป็นของพี่ของน้อง FC ช่องเสี่ยบอยหมูสดสุขุสุขคนนะครับขอกราบสวัสดีครับ